ถ้าหากว่าพระรามอกหักสีดาไม่รักพระรามจะทำยังไง
ก็วันนี้จะมาทำแผนฟื้นฟู กล้วยไม้และก็ต้นไม้นะครับมันมีที่เรื่องที่ต้องฟื้นฟูเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทำคลิปถัดไปว่าเราทำกล้วยไม้ทีนี้ก็เลยมาทำฮอร์โมนไข่ เพื่อไว้ฟื้นฟู กล้วยไม้ที่ผมมองว่าผมกลัวว่ามันจะต้องไม่อยากทิ้งมันไงก็เลยอยากอยากจะทดลองด้วยเรื่องของเรื่องคืออยากจะทดลองด้วยแหละว่า ว่ามันจะเป็นยังไงทีนี้ก็คือ ก็เขาใช้ไข่นี่ก็ซื้อไข่มาแล้วนะครับก็ก็ตอกไข่ ตอกไข่ โอเคเปลือกก็ไม่ต้องทิ้งเนาะ ก็เอาไว้ ผสม ให้อาหารพืชนี่ก็ตอกไข่ โอเคเรียบร้อย นี้คุณก็ใช้จุลินทรีย์จุลินทรีย์ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ ยี่ห้ออะไรก็ได้จุลินทรีย์เอ้ยนมเปรี้ยวนมเปรี้ยวขอโทษนมเปรี้ยว แล้วก็นมเปรี้ยวในนี้มันมีจุลินทรีย์เห็นไหมครับตามที่เขาใช้กันเนี่ยก็เดี๋ยว มันก็จะใช้ ใช้ใช้ นมเปรี้ยวเนี่ยประมาณช้อนหนึ่ง จริงๆก็คือใช้ช้อนหนึ่ง หนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ยผมก็ให้ดูนะหนึ่งช้อนโต๊ะ โอเค อ่าแล้วก็นมเปรี้ยวมีจุลินทรีย์เดี๋ยวทิ้งขยะแล้วเราก็มีอาหารของจุลินทรีย์ก็คือน้ำตาล นะครับ คือน้ำตาล ก็ก็จริงๆ ก็ไม่รู้นะว่าใช้น้ำตาลทรายแดงมันจะแต่ว่า ถ้าเป็นรายใหญ่ๆที่เขาทำเยอะๆเขาอาจจะใช้กากน้ำตาล นะฮะ น้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลธรรมชาติน้ำตาลที่มันไม่ใช่สังเคราะห์มาจะดีกว่าน่าจะดีกว่าแหละผมว่า นี่ก็หนึ่งช้อน คือจะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่า ในในนมเปรี้ยว มีบางคนอยู่ต่างประเทศก็รู้สึกว่าจะไม่มีนมเปรี้ยวหรือโยเกิร์ตแทนได้มันมีจุลินทรีย์และไออาหารของจุลินทรีย์คือน้ำตาลมันจึงต้องใส่น้ำตาลแต่ผมเองก็ไม่ชอบแต่ผมหาอันนี้ได้ไง มันน่าจะใช้น้ำตาลที่เป็นธรรมชาติน้ำตาลอ้อยน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันเป็นน้ำตาลสังเคราะห์แต่ว่าก็ใช้อะก็ใช้ก่อนเขาก็ใช้กันก็เราก็ลองดูก็ได้ เดี๋ยวค่อยมานั่งอีกทีหนึ่งว่า เปรียบเทียบว่าใช้น้ำตาลแบบนี้กับน้ำตาล ชีวจิตน้ำตาลอ้อยน้ำตาลอะไรมันจะดีกว่ากันไหมอันนี้ก็เอาเวอร์ชันแรกไปก่อนนะครับจริงก็ใส่ไป อ่ะเดี๋ยวผมประเด็นก็คือผมตีไข่ก่อน ตีไข่ คือจะบอกว่าอย่างนี้ คืออาหารของ อาหารของจุลินทรีย์ใส่น้ำตาลว่าเป็นอาหารของจุลินทรีย์ แล้ว จุลินทรีย์ก็จะไปย่อยไข่ ย่อยไข่เพื่อให้เป็นอาหารของต้นพืชอีกทีนึงเนี่ยคือประเด็นหลักการที่ว่าทำไมต้องใส่น้ำตาลทำไมไม่เอานมเพราะว่าอย่าลืมว่าจุลินทรีย์ แล้วจริงๆจุลินทรีย์เปิดโยเกิร์ตโยเกิร์ตหรือนมเปรี้ยวเปิดมาแล้วก็ต้องใช้ ทันทีนะครับจริงๆในสูตรเนี่ยมันใช้ช้อนหนึ่ง แต่ผมก็มองว่า แล้วเขาก็หมักไว้ประมาณสามวันเจ็ดวันเจ็ดวันสิบห้าวันบางคนก็เป็นเดือนแล้วระหว่างหมักเนี่ยก็ใส่ขวดแล้วก็มีเปิดฝาเพื่อให้มันมีมันจะมีก๊าซออกมาคุณก็ไม่ให้ขวดมันระเบิดคุณก็เปิดวันสองวันเปิดทีหนึ่งใช่ไหม ทีนี้ ประเด็นก็คือมันมันมีก๊าซไงเพราะว่าหลักการย่อยพวกนี้มันมีก๊าซ ทีนี้ ผมก็มองว่าเขาใช้ช้อนเดียวเขาคงคงประหยัดแหละมันก็กินด้วยใช้อย่างอื่นด้วย ก็ไม่ได้เปลืองอะไรแต่ผมก็มองว่ามันเปิดมาแล้วผมก็ไม่กินนมเปรี้ยวไง ผมก็แบบเดี๋ยวเทให้หมดเลยดูที่มันจะเป็นยังไงไหมมันก็เราก็รู้อยู่ว่ามันก็แค่มีจุลินทรีย์เยอะขึ้น มันก็อาจจะเกิดการย่อยเร็วขึ้นหลายเท่าสมมุติว่าคุณมีช้อนหนึ่งคุณมี ช้อนหนึ่งคุณมีร้อยตัวคุณสิบช้อนคุณก็พันตัวไง ประมาณนี้ความคิดผมนะ แล้วก็ตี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  แล้วก็ เดี๋ยวก็ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวผมเขียน ให้ดูนิดนึง ผมเขียนนิดนึงว่ามันคือ เดี๋ยวใครไม่รู้นึกว่าอะไรฮอร์โมนไข่ฮะ เออฮอร์โมนไข่แล้วก็ลงวันที่ไว้หน่อย ยี่สิบห้า กค หกสี่ ก็มาดูกันว่า เนี่ยเอา ก็โอเค ก็เขียนเอาไว้คนจะได้ไม่เอาไปทิ้ง <laughs> ฮอร์โมนไข่ยี่สิบห้ากรกฎาคมหกสี่ทีนี้ผมบอกสุดไปแล้ว ประเด็นก็คือ น้ำตาล น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายเป็นอาหารของน้ำตาลทรายเป็นอาหารของจุลินทรีย์ น้ำตาลทรายเป็นอาหารของจุลินทรีย์ จุลินทรีย์อยู่ในนมเปรี้ยวหรือใช้โยเกิร์ตก็ได้แล้วมันก็จะมาย่อยไข่แล้วย่อยไข่เพื่อให้เป็นอาหารเหมือนเหมือนเรากิน เหมือนเรากินอาหารเข้าไปเงี้ยเนาะกินอาหารแล้วเคี้ยวข้าวไอ้น้ำย่อยเราอะไมเลสน้ำลายเราก็ย่อยอะไมเลสย่อยข้าวย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาลแล้วเราก็เอาน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวไปใช้เงี้ยทีนี้อย่างนี้ผมก็มองว่า เออยังไงผมก็ไม่กินนมเปรี้ยวอยู่แล้วผมก็เทมันไปเลยลองลองนับดูนะนี่เมื่อกี้ช้อนหนึ่ง สองช้อน สามช้อน สี่ช้อนหมดขวดอ่ะห้าช้อน หกช้อน เจ็ดช้อน แปดช้อน เก้าช้อน สิบช้อนหมดไปเลย สิบเอ็ดสิบสองประมาณสิบเอ็ดช้อนนั่นแหละแล้วก็ตีหน่อยคือก็ใช้หลักการง่ายๆว่าถ้าช้อนหนึ่ง ช้อนหนึ่งมันหมักเจ็ดวันถึงสิบวันเดือนหนึ่งอ่ะบางคนบอกผมว่าถ้าผมใช้สิบสองช้อนนะมันก็น่าจะเร็วขึ้นหน่อยหนึ่งมันก็ไม่น่ามีอะไรหรือมันจะแย่งกันจนตาย หรือจุลินทรีย์มันจะแย่งอาหารกันจนตายหรือเปล่าไม่น่าไหมน้ำตาลพอไหมน้ำตาลช้อนหนึ่ง อ่ะน้ำตาลช้อนหนึ่งถ้าเทียบกับสเกลไม่พอเพิ่ม เพิ่ม คือ เดี๋ยวอาจจะได้ทำคลิปหน้าคือแบบแล้วทำตามสูตรเขาอะ มันเป็นยังไงคือเราก็ไม่ต้องทำตามสูตรเขาหมดปะล่ะ คือแบบ no สน no care คุณอยากทำคุณทำแล้วคุณทดลองเลยแล้วมันเล่าสู่กันฟังมันดีนี่กี่ช้อนเนี่ย สองช้อนจ้าสองช้อนจ้า มันดีใช่ไหม อยากทำทำเลยเพราะว่าผมก็คิดอย่างนี้ว่าไงก็ ถ้าใช้หนึ่งใช้หนึ่งช้อนมันประมาณนี้หมดขวดสิบสองช้อนน้ำตาลสองช้อนจุลินทรีย์จะอาหารพอไหมมันจะไข่จะพอไหมถ้ามันพอก็อาจจะจากแทนที่จะอยู่เดือนหนึ่งอาจจะเหลือสามวันเกิดแก๊สแรงสุดขู่หรือว่ามันจะเกิดแก๊สแรง เดี๋ยวลองดู ไม่น่ามีปัญหา แล้วก็ เอ๊ะ เดี๋ยวดู
ถ้าหากว่าพระรามอกหักสีดาไม่รักพระรามจะทำยังไง